ขายสมบัติคุณปู่
สมบัติคุณปู่เลยปะ
<laughs> ขายสมบัติคุณปู่วันนี้นะเป็น Toyota Mighty X เครื่องดี แอร์เย็น นะเบาะแดง โอ้ของมันต้องมีมา สมบัติคุณปู่วันนี้ นะจะขายทิ้งแล้ว นะล้อแม็กเวล แม็กรู้สึกว่าน่าจะแพงกว่ารถนะ
หนูก็ว่างั้นแหละ ได้ข่าวว่าเหมือนเปลี่ยนยางมาใหม่
แม็กน่าจะแพงกว่ารถนะเบาะเป็นไง เบาะเบนซ์หรือว่า BM ไม่รู้เนี่ย
น่าจะ BM นะ
นะพวงมาลัย power นะครับ เกียร์คลัตช์ปกติ แอร์เย็น นะสมบัติคุณปู่ฟังเสียงไหม
เดี๋ยวหนูขอถอยก่อน
<laughs> เอา โอ้โห เครื่องแน่นชิบหายเลย นะควันดำควันดำ
ใช่ใช่หมดแล้วเดี๋ยวหนูจะเดินไป
แอร์เย็น นะ โอ้โห คอกนี่ไทยประดิษฐ์เชื่อมเอง
เป๊ะ
<laughs> คอกไทยประดิษฐ์นะล้อแม็กเวล สวยงาม รุ่นนี้นี่ แข็งถึกทน คัสซีไม่ผุ ขับมาจากชลบุรีได้อะเจ้าก็คิดเอาแต่ว่าเครื่องดีไปเลย
ลูกค้าขับมาจากชลบุรี
ลูกค้าขับมาจากชลบุรี
ขับมาสระแก้วเนี่ยนะ
ใช่
คันเนี้ย
คันนี้แหละครับมาจากชลบุรี
โอ้ เก่งเว้ย
โอ้โหกระบะหลักหมื่น รถคุณปู่ สมบัติคุณปู่มาเอา นะแอร์เย็น ตามสภาพการใช้งาน คอกนี่เชื่อมเอง นะแล้วก็เสริมด้วยตะแกรง นะ
เพื่อนเอาไปค้นยังนี่
จาก
<laughs> คือมาถามเนี่ยเพื่อนมาน่ะ
แล้วใส่อย่างพวกคือใส่ตะแกรงพ่อม นะผู้ใดหู้คอมเมนต์บอกนะครับพี่น้อง นะเครื่องนี่โคตรดีเลย ภาษีขาดภาษีปี66เด้อ นะก็ไปต่อเอา2 ปีน่าจะประมาณ 2,000 2,000 3,000 นะภาษีปี66สีสันตีไป 50% ไป นะมาเบิ่งของเครื่องครับ เครื่องนี่เรียกว่าน้ำมูกน้ำมันบ่มีเยิ่มเลย กระจกบ่แตกเด้อ นี่เครื่อง น้ำมูกน้ำมันบ่มีเยิ่มเลย เครื่องแน่นๆรถเครื่องดีแห้ง นะ
เอาไปแก้หญ้าให้วัวมั้ง
นาไปตาไปแก้งายง่วนะ จะมาได้แก้งายให้ง่วแก้ง่วเลยนี่แก้ง่วเลย
มันทุกวัว
ทุกง่วได้เลยนี่กันนี่ นะทุกง่วไปขายได้เลยกันนี่เอา สมบัติคุณปู่ไมตี้เอ็กกระบะหลักหมื่น นะ เอาไปเลยวันนี้ 89,000 ต่อรองได้เล่มเอกสารเอาไปโอนเองภาษีปี68เอ้ยภาษีปี66นะแอร์เย็น นะเพลงไม่รู้มันมีวิทยุหรือเปล่า <laughs> ยังไม่ได้ดูเมื่อกี้นี่ลืม <laughs> รู้แต่ว่าแม็ก นี่ก็หมื่นกว่า20,000แล้ว แค่ล้อแม็กนี่ นะเอาขายเงินสด ใครอยากได้รถเก่าๆ ขวัญใจคนจน กระบะหลักหมื่น กระบะหลักแสนนะหรือว่าไม่ถึงแสน ติดตามไอ้เสม รอติดตามเอาไว้ พี่น้องรับชมอยู่จากจังหวัดไหน คอมเมนต์บอกไอ้เสมด้วยนะเป็นกำลังใจให้ไอ้เสมแล้วก็ทีมงานนะพิมพ์คำว่าโคตรสุด โคตรสุด โคตรสุด ไอ้เสมของแท้ ไอ้เสมคนจริง ไอ้เสมจัดให้ ไอ้เสมส่งฟรีฮอดหน้าบ้าน แจ๋ว